สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้ในส่วนของบทที่ 2 การจัดการข้อมูลในตารางนะคะ ซึ่ง Microsoft Excel เวอร์ชัน2013 นะคะ เป็นโปรแกรมประเภทตารางคำนวณ มีลักษณะเป็นตาราง ซึ่งวิธีการพิมพ์หรือแก้ไขข้อมูลจะแตกต่างไปจากโปรแกรมอื่น ๆ โดยหากต้องการแก้ไขข้อมูล จะต้องทำการเลือกกลุ่มเซลล์ก่อนนะคะ หรือช่วงข้อมูลที่เราต้องการเสียก่อน เช่น ถ้าต้องการกำหนดขนาดของตัวอักษร เราก็เลือกตัวอักษรทั้งหมดก่อนนะคะ แล้วก็กำหนดขนาดของตัวอักษร หรือถ้าเราต้องการแก้ไขสีของตัวอักษร เราก็ต้องทำการคลิกเลือกเซลล์นั้นๆก่อนนะคะ ถึงจะทำการแก้ไขได้นะคะ รวมถึงการจัดแนวให้กับตัวอักษรและการปรับลักษณะพิเศษของเซลล์แบบต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันในส่วนของบทที่ 2 นะคะ การพิมพ์ข้อมูล และการแก้ไขข้อมูลใน Worksheet นะคะ และต่อมาก็จะเป็นการล้างข้อมูลในเซลล์นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องพิมพ์ข้อมูลลงไปใน Worksheet นะคะ ซึ่งวิธีการพิมพ์นะคะ เราก็สามารถเลือกกลุ่มเซลล์ใดกลุ่มเซลล์หนึ่ง แล้วก็พิมพ์ลงไปนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถจัดการข้อมูลเหล่านี้ได้นะคะ โดยการจัดสีตัวอักษร หรือว่าพื้นหลังของเซลล์นั้นๆนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการล้างข้อมูลในเซลล์ค่ะ การล้างข้อมูลในเซลล์นะคะ วิธีการทำก็คือเราจะเลือกเซลล์นั้นนะคะ แล้วก็เลือกไปที่ Ribbon Home นะคะ หลังจากนั้นเราก็เลือกเมนู Editing นะคะ ก็คือเลือก Clear นะคะ เราสามารถเลือก Clear ทั้งหมดก็ได้นะคะ ก็จะเป็นการ Clear All คือล้างข้อมูลทั้งหมด Clear Format นะคะ ก็คือเป็นการล้างเฉพาะรูปแบบ Clear Content นะคะ ก็จะเป็นการล้างเฉพาะเนื้อหานะคะ Clear Hyperlink นะคะ ก็จะเป็นการล้างการเชื่อมโยงนะคะ ส่วน Remove Hyperlink นะคะ ก็จะเป็นการนำจุดเชื่อมโยงออกนะคะ ค่ะ ขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ